สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เอมีเมนูแป้งเครปห่อผักขมชีสอร่อยๆมาฝากทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาทำเมนูผักเขาเรียกอะไรนะผักโขมนะคะ Spinat นะคะบ้านเรา ก็น่าจะเป็นผักขมนะคะ แต่คนที่นี่เขาเรียกผัก Spinat นะคะ เอก็จะเอาเขามาล้างน้ำก่อนแล้วก็ต้อง แกะเอาใบที่มันแข็งๆอย่างเงี้ยค่ะ แกะเอาส่วนที่แข็งๆออกนะคะ แล้วก็จะเอาไป ผัด
ก่อนอื่นเอจะเอาผักสปินัทนะคะไปลวกในน้ำร้อนแบบนี้นะคะประมาณ2นาที ลวกเสร็จเอาไปสะเด็ดน้ำพักไว้นะคะแล้วก็เอาเนยลงไปนาบในกระทะแบบนี้ค่ะ ตามด้วยกระเทียมประมาณ 3-4 กลีบนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำสปินัทที่เราสะเด็ดน้ำไว้นะคะลงไปผัดกับเนยกับกระเทียมนะคะ ตามด้วยชีสสดนะคะที่เราเตรียมไว้ ชีสสดอันนี้ทำได้หลากหลายเมนูมากเลยค่ะ เราแทบจะไม่ต้องใส่เกลือเลยค่ะเพราะว่าเนยสดเขาจะมีความเค็มอยู่แล้ว นี่ได้แล้วค่ะไส้ผักโขมของเรานะคะผักโขมชีสนะคะ แค่นี้เองค่ะง่ายมากๆเลย
ส่วนผสมของแป้งนะคะเอจะใช้แป้งอเนกประสงค์200กรัมนม230กรัมไข่1ฟองแล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาน้ำตาลทราย1ช้อนชาแล้วก็ น้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะค่ะ
ที่การทำแผ่นแป้งก็เหมือนการทำเครปเลยค่ะทุกคน พอทำแป้งเสร็จแล้วเราก็จะเอาไส้มา ใส่ในแผ่นแป้งแบบนี้ละค่ะแล้วก็ห่อนะคะ รสชาติก็อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายนะคะแต่จะยุ่งยากตอนที่แกะใบสปินัทนะคะ เราจะกินแผ่นแป้งอันนี้เป็นของหวานก็ได้นะคะโดยการนำแยมนะคะเอามาทารอบๆแล้วก็ รับประทานนะคะก็อร่อยไปอีกแบบค่ะทุกคน น่าทานไหมคะ